ความเหมาะสมของการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมในประเทศไทยนะครับเรากำลังพูดถึงการเหมาะสมในเรื่องของการสร้างสิ่งแวดล้อม ในชั้นเรียนแบบมีส่วนร่วมนะครับซึ่งสิ่งแวดล้อมในชั้นเรียนแบบมีส่วนร่วมนั้นหมายถึงอะไรหมายถึงการที่ครูนั้นเป็นผู้กำหนดบทบาทให้ผู้เรียนทุกคนนั้นมีโอกาสในการแสดงความคิดเห็นนะครับให้ผู้เรียนทุกคนนั้นได้รับการพัฒนาสมรรถนะที่สำคัญซึ่งเป็นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะที่เกี่ยวข้องกับรายวิชาหรือกลุ่มสาระสมรรถนะที่เกี่ยวข้องกับลักษณะการดำเนินชีวิตทั่วไปหรือแม้กระทั่งสมรรถนะที่เกี่ยวข้องกับปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะครับเพราะฉะนั้นความเหมาะสมในเรื่องของการจัดการเรียนร่วมตรงนี้นะฮะ เราจำเป็นที่จะต้องสร้างหรือว่าเซตสภาพแวดล้อมที่ไม่ leave someone behind นะฮะ ในชั้นเรียนนั้นเนี่ยคุณครูจะจัดชั้นเรียนอย่างไรที่ไม่มีมุมพิเศษของเด็กคนใดคนหนึ่งนะครับหรือจะจัดชั้นเรียนอย่างไรให้มีมุมสงบสำหรับผู้เรียนที่ต้องการความสงบเป็นส่วนตัวบ้างนะครับหรือว่าจะมีมุมใดที่ให้ผู้เรียนนั้นได้จอยกันในห้องเรียนนะครับหรือมีมุมใดที่อาจจะมีรูปภาพของเด็กทุกคนปรากฏขึ้นในในห้องเรียนมีชื่อเล่นนะครับของเด็กทุกคนในห้องเรียนมีผลงานของเด็ก อันนี้เป็นการจัดสิ่งแวดล้อมแบบทั่วไปนะครับและอีกประเด็นหนึ่งเราก็พูดถึงสมรรถนะทางสังคมหรือว่า social competence นะฮะซึ่งสมรรถนะทางสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่ว่าจะเป็นนักการศึกษา นักวิจัยทางการศึกษานะครับต่างก็ตระหนักร่วมกันนะครับผู้เรียนทุกท่าน ว่า มีมาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นผลมาจากการมีส่วนร่วมในสิ่งที่ประสบความสำเร็จร่วมกันทางสังคม ถ้าลองคิดดูนะครับว่า ถ้าเด็กในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะฮะเขาชนะ จากการแข่งขันร่วมกันเขาก็ย่อมมีความรู้สึกในการเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างสมาชิกในทีมนะฮะซึ่งสมรรถนะทางสังคมเนี่ยถือเป็นการเริ่มต้นนะครับ เอาเอาเข้าจริงๆแล้วมันเป็นการเริ่มต้นในเรื่องของ การสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ นะฮะสมรรถนะทางสังคมนั้นเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องสร้างตั้งแต่ระดับของบุคคลไปจนถึงกระทั่งระดับ มหภาคคือโรงเรียนเลยก็ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะผู้เรียนทุกท่าน มันจะต้องเกิดจากการสร้างสิ่งแวดล้อมที่มีความเหมาะสมกันขึ้นในโรงเรียนซึ่งสิ่งแวดล้อมนั้นมันก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียนด้วยปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับครูด้วยปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้ปกครองด้วยนั่นเองนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้นะฮะเราจะพูดถึงเรื่องของการ ปฏิบัติการในการปรับสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ ปฏิบัติการในการปรับสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้เนี่ยนะฮะ ตามที่เราได้ศึกษา ไว้เนี่ยนะฮะพบว่าการ ปรับสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ของผู้เรียนนั้นเนี่ยเป็นความสำคัญลำดับต้นๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เห็นง่ายที่สุดเมื่อ เราและท่านเดินเข้าไปในโรงเรียน โรงเรียนมันมีสภาวะของของการแบ่งแยก สีผิวศาสนาเชื้อชาติความพิการอะไรไหมก็คงไม่ขนาดนั้นนะครับเช่นเด็กพิการให้เดินเข้าทางนี้หรืออะไรคงไม่ขนาดนั้นแต่ว่าสภาพแวดล้อมมันมันต้องเป็น inclusive society ซึ่งเราได้แบ่งการจัดการทางด้านสิ่งแวดล้อมไว้เนี่ย ทั้งหมดห้าด้านด้วยกันนะครับจะให้ผู้เรียนได้เห็นนะครับว่าทั้งห้าด้านนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับท่านจะเห็นนะครับใน ด้านที่หนึ่งนะฮะเป็น ปฏิบัติการปรับสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ แหม ไอเรื่องคำว่าปฏิบัติการสิ่งแวดล้อมทางกายภาพเนี่ยนะจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับ เอ่อเรียกว่าเป็นเป็น เป็นของที่เราเห็นได้ง่ายก็จริงแต่ก็ไม่ไม่ง่ายนักที่จะปรับ ในโรงเรียนเพราะเดิมเนี่ยนะฮะ โรงเรียนของกรมศึกษาธิการเนี่ยเขาก็มีโมเดลของเขาว่าตึกอาคารเดิมต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แต่พรบการศึกษาพิเศษเนี่ยเกิดมาปีห้าหนึ่ง ก็เลยทำให้หลายอาคารนั้นมีการต่อเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางลาด ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำคนพิการไม่ว่าจะเป็นลิฟต์สำหรับคนพิการแหมมีกรณีหนึ่งถ้าท่านท่านได้ฟังข่าวไปเมื่อสักช่วงต้นปีนะฮะที่ว่ามีคนร้องขอให้ บี ที เอส นั้นเปิดลิฟต์ที่จัดไว้เนี่ยให้กับคนพิการได้ใช้แบบที่ไม่ต้องกดกริ่งเรียกร้องขออะไรก็ตามเนี่ยก็มีการฟ้องไปถึงศาลปกครองนะครับคดีเป็นอย่างไรนะท่านก็ลองไปศึกษากันดู คือ สภาพแวดล้อมของประเทศเราเนี่ยอาจจะไม่ไม่เป็น inclusive society อย่างเช่นท่านมองไปที่ ที่ทำงานของท่านนะฮะ ท่านมองไปที่ทำงานของท่านเนี่ย ท่านก็จะพบว่าห้องน้ำคนพิการนั้นเนี่ยเราก็ เราก็ไม่สามารถที่จะ มีพื้นที่ได้เพียงพอหรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีลักษณะของบันไดขั้นบันไดซึ่งอันตรายมากเมื่อผู้พิการใช้วีลแชร์นะครับอันนี้คือมีหรือไม่มีก่อนนะฮะอันนี้คือมีแล้วหมายความว่ามีแล้วก็ยังรู้สึกว่าอาจจะมีพื้นที่ไม่เพียงพอแต่ที่ไม่มีก็ต้องปรับกันต่อไป ดังนั้นการจัดสิ่งแวดล้อมนั้นเนี่ยก็เป็นในลักษณะของการต่อเติมอาคารซะมากกว่ายกเว้นแต่ว่า เดี๋ยวนี้อาคารใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นอาคารที่ กฎหมายบังคับว่าจำเป็นที่จะต้องมีนะครับทางลาดของคนพิการ จำเป็น ที่จะต้องมี ห้องน้ำสำหรับคนพิการ นะครับแล้วก็ให้บริการอย่างปลอดภัย ก็เป็นกฎหมายออกมาแล้วนะครับที่ทางด้านสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ปรับสิ่งแวดล้อมซะก่อน คือถ้าเกิดปรับไม่ได้เนี่ยโรงไหนโรงเรียนไหนที่มีวีลแชร์ก็พยายามจัดตารางสอนนะครับเดี๋ยวนี้เป็นแบบเดินเรียนทั้งหมดเพื่อให้เด็ก active หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ ท่านก็จัดการสอนให้อยู่ชั้นหนึ่งซะให้เด็กนั้นไม่ต้อง เอ่อ ขึ้นลงบ่อย นะปรับปรับวิธีการสอนวิธีการจัดตารางสอนสมัยนั่นคือ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพ นะครับ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพอีกอันหนึ่งนะฮะที่เราเห็นกันเนี่ยคือ สำหรับ คนที่พิการทางสายตา ท่านจะเห็นใช่ไหมไอ้ที่เป็นทางเดินแล้วมีเป็นปุ่มๆอะไรนั่นนะฮะเป็นทางลาดที่มีสีแดงกับสีเหลืองเนี่ยอันที่จริงแล้วเขาทำให้สำหรับคนพิการนะครับเวลาใช้ไม้เท้าเนี่ย ก็คือลักษณะเป็นถ้าเป็นปุ่มขึ้นเป็นแบบลักษณะเป็นขนานกันเนี่ยคือทางตรงไปได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อเป็นเป็นตุ่มสี่เหลี่ยมขึ้นมาสี่ตุ่มนั้นเนี่ยก็คือให้ระวังอาจจะเป็นช่วงของการมีสัญญาณไฟจราจรหรือว่าเป็นช่วงของการข้ามถนนเป็นต้นนะครับนั่นคือเรื่องของการปรับสิ่งแวดล้อมทางกายภาพสำหรับคนที่พิการทางสายตาที่เห็นได้ชัดนะครับต่อมา แหมประเด็นนี้เราพูดถึงกันไปแล้วเรื่องของการ ปรับสิ่งแวดล้อมทางวัสดุอุปกรณ์ ไอ้สิ่งแวดล้อมทางวัสดุอุปกรณ์เนี่ยเราก็ใช้วิธีการ คงจะเป็นการจัดซื้อจัดหามานะฮะท่านผู้เรียนทุกท่านก็คงต้องใช้งบประมาณอย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหูฟัง นะครับเครื่องช่วยฟังหรือว่าหนังสือเสียงสำหรับคนพิการทางสายตานะครับหรือแม้กระทั่ง คนที่เป็น slow learner การเรียนโดยใช้สื่อมัลติมีเดียหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ ไอ้ซื้อวัสดุอุปกรณ์เนี่ยไม่สำคัญเท่ากับการที่ให้คนที่อยู่เนี่ยรู้จักวิธีการใช้ที่ดีตัวนี้น่ะวัสดุอุปกรณ์ตัวที่สองเนี่ยตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ไม่สำคัญเท่ากับท่านสอนวิธีการใช้อย่างถูกต้อง เพราะเรามักใช้วัสดุอุปกรณ์แบบ ไม่มี ประสิทธิภาพ และประสิทธิผล คือมันไม่คุ้มกับการจ่ายอะฮะ ไม่คุ้มการจ่ายหมายถึงอะไรไม่มีคนใช้ใช้แล้วเสียใช้แล้วพัง นะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะอะไรก็ตามที่ต้องมีระบบการกดปุ่มขั้นตอนการใช้เนี่ยก็ ก็เสียเป็นประจำเพราะนั้นเมื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์มาแล้วต้องให้คนใช้ให้เป็นด้วยนะครับสำหรับการปรับสิ่งแวดล้อมทางวัสดุอุปกรณ์นะครับ สิ่งแวดล้อมทางทรัพยากรครับ ทางทรัพยากรหมายความว่าการเข้าถึงแหล่งทรัพยากร ของผู้พิการหรือผู้ที่มีความต้องการพิเศษในโรงเรียน